บุญกุศลกับบุญวาสนา ทั้งสองสิ่งนี้พุทธศาสนิกชนล้วนรู้จักดี เพราะว่าเป็นสิ่งที่อยู่คู่กับเรามาอย่างช้านาน แต่โดยเนื้อแท้ใจความจริงแล้ว กุศลกับวาสนานั้นมิใช่สิ่งเดียวกัน ในที่นี้จะขอยกตัวอย่างสั้นๆ กุศลนั้นคือกุศลจิต สิ่งที่เกิดจากภายใน ซึ่งเกิดได้ทุกเมื่อ ดังเช่น เวลาทำความดี เวลาให้ทาน หรือแม้กระทั่ง เวลาที่กระทำจิตใจให้อยู่ในความสงบท่ามกลางความวุ่นวาย การระงับโทสะ หรือการอยู่ในสมาธิ อยู่ในสภาวะจิตเป็นสุญญตาภาวะ ก็คือจิตที่ไร้การยึดหมาย ยกตัวอย่างสั้นๆ ในขณะที่เรากำลังทำทานอยู่นั้น ภายในใจนั้นเราคิดถึงแต่การให้ หวังให้ผู้รับนั้นได้รับในสิ่งดีๆ ในขณะทำก็มีแต่จิตใจที่ดีงาม ไม่ได้มีจิตใจที่เห็นแก่ตัว และเมื่อทำไปแล้ว ก็ไม่ได้ยึดหมายกับสิ่งที่ทำไป มีแต่จะหวังให้ผู้ที่ได้รับนั้นมีความสุขมีความเจริญเป็นต้น โดยการให้นั้นมิได้คิดเห็นแก่ตัวหรือแม้กระทั่งความเสียดายออกมา มีแต่ความปรารถนาดีที่ส่งออกไป หรือแม้กระทั่งไม่คิดว่าเขาจะตอบแทนเราหรือเปล่า ก็คือการให้โดยไม่หวังผลนั่นเอง มีอีกหลายอย่างมากมาย ดังเช่น การไม่ถือสาว่าความ การรู้จักให้อภัย อย่างนี้ก็เป็นกุศลเช่นเดียวกัน หรือแม้กระทั่งความปรารถนาดีต่างๆ ก็เป็นกุศลจิต ไม่อยากให้ผู้คนเหล่าเวไนยทั้งหลายได้ตกทุกข์ระกำลำบาก ก็เป็นกุศลจิต การมุ่งหมายให้ผู้อื่นได้เข้าถึงธรรมะจริง ธรรมะแท้ ก็เป็นกุศลอย่างหนึ่งเช่นกัน และก็มีการสร้างกุศลอีกหลายๆอย่างมากมาย มิสามารถพูดให้จบภายในครั้งนี้ได้ วาสนา วาสนานั้นเกิดจากการที่ได้กระทำออกมา ดังเช่นว่า การให้ทาน สุดท้ายสิ่งที่เราให้ไป สิ่งที่เราเคยกระทำทั้งการให้ทั้งสิ่งของ ให้ทั้งช่วยเหลือ ใช้กำลังร่างกาย หรือแม้กระทั่งให้ความรู้ สิ่งเหล่านี้ได้ทำออกไปแล้ว ก็จะมีการตอบแทนคืนกลับมา นั่นเรียกว่าวาสนา อาจจะทำให้ภายภาคหน้านั้น ผู้ที่เคยกระทำจะได้รับผลตอบแทนมา ดังเช่น ร่างกายแข็งแรง ครอบครัวมีความสุข ร่ำรวยมีวาสนา การงานใหญ่โต และอื่นๆมากมายที่ได้รับการตอบแทน แม้กระทั่งบารมีก็เช่นเดียวกัน เมื่อเราเคยได้ช่วยเหลือผู้คน หรือแม้กระทั่งเหล่าสรรพสัตว์ เหล่าต้นไม้ใบหญ้า สิ่งต่างๆ สิ่งเหล่านั้นก็จะส่งผลให้เรามีบารมี กลับเข้ามา มีคนนับหน้าถือตา มีคนเคารพนับถือเป็นต้น ทั้งนี้ทั้งนั้น กุศลและวาสนานั้น ล้วนมาควบคู่กัน ในการบำเพ็ญนั้นจึงต้องบำเพ็ญทั้งกุศลและวาสนาไปพร้อมกัน ถึงจะสามารถบรรลุในสิ่งที่พระพุทธองค์นั้นได้ตรัสรู้มานั่นเอง ถ้าขาดสิ่งใดสิ่งหนึ่งไป หนทางการบำเพ็ญนั้นเรียกได้ว่าไม่พร้อมสมบูรณ์ ยากที่จะเข้าถึงหนทางรู้แจ้งนั่นเอง